สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้พามาเที่ยวที่ เขื่อน อำเภอแม่สรวยนะครับเพื่อนๆ วันนี้มี น้ำตกลงมาจากเขื่อนด้วยนะครับผมดีพาเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกคน มา ชมบรรยากาศนะครับ ที่เขื่อนแม่สรวยด้วยกันครับผม ตามนี้กันมาครับ จะเป็นบรรยากาศนะครับผมตอน เย็นๆนะครับเนาะบ้านวี ก็มี คนมาถ่ายรูปนะครับผมเก็บภาพสวยๆไว้นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นสถานที่แห่งแห่งหนึ่งอีกที่หนึ่งของแม่สรวยนะครับเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้เนาะ วิวสวยครับ ยังไงก็ มาเที่ยวกันได้นะครับเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการ รับชมของ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกๆคนนะครับผมที่มาเที่ยวกับวี ทุกๆคลิปนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ที่ หน้าเขื่อนแม่สรวยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เขา ได้สร้างเขื่อนเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับเนาะแล้วก็ได้ปล่อยน้ำจากข้างบนลงมานะครับเมื่อก่อนนี้จะปล่อยจากข้างล่างนะครับผมเพราะว่า ซ่อมแซมนะครับเนาะแต่ตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเนาะเลยต้องเลยปล่อยน้ำจากข้างบนลงมาครับดูครับเพื่อนสวยครับ ใครที่มาเที่ยวแม่สรวยนะครับเพื่อนๆก็ มาเที่ยวได้นะครับที่เขื่อนแม่สรวยครับข้างบนเขื่อนจะเป็นร้านกับข้าวนะครับผมให้เพื่อนๆได้ไปนั่ง สัมผัส กับบรรยากาศข้างบนอีกนะครับเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ของ เอฟ ซี ทุกด้วยนะครับผมคลิปนี้ วีจะขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่า วีจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะครับบรรยากาศแบบไหนอีกนะครับผม ขอบคุณสำหรับ การรับชมครับผมอย่าลืมกด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้วีทำคลิปต่อไปด้วยครับผมแล้วก็ อย่าพลาดกดกระดิ่งครับผมเพื่อให้ไม่ไม่ให้พลาดคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้วีต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ